สวัสดีครับทุกคนลองนึกภาพตามผมสักนิดนะครับคู่รักที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้หัวใจของเราพองโตด้วยความหวานวันนี้กลับกลายเป็นปริศนาที่ทุกคนอยากรู้คำตอบใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงโตโน่ ภาคินและณิชา ณัฏฐณิชาเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงตื่นเต้นยินดีต้อนรับสู่ Tasanook24 ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสหยุดสั้นๆวันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงเวลาที่ทั้งคู่ยังยิ้มแย้มเคียงข้างกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับบทสัมภาษณ์สุดท้ายที่พูดถึงเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานความฝัน และความรักที่ทุกคนจับตามองแต่อะไรที่ทำให้วันนี้มีข่าวลือว่าพวกเขาห่างกันแล้ว เน้นเสียงมันจะมีคำตอบอะไรซ่อนอยู่ในคำพูดของพวกเขา ผมอยากชวนทุกคนมาร่วมหาคำตอบไปด้วยกัน น้ำเสียงกระตุ้นนอถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Tasanook24 เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นแบบนี้ เอาล่ะไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยมาทำความเข้าใจบริบทกันสักนิดนะครับโตโน่ และณิชาเป็นคู่รักที่อยู่ในสายตาของสาธารณชนมานานทั้งคู่มีแฟนคลับเยอะมากและทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาก็ถูกจับตามองอยู่เสมอล่าสุดนี่มีข่าวลือว่า ทั้งคู่เริ่มห่างกันแล้วซึ่งมันทำให้หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่หยุดสั้นๆแต่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ปรากฏตัวด้วยกันในงานหนึ่งบทสัมภาษณ์ของพวกเขาในวันนั้นมันบอกอะไรเราบ้าง ในวันนั้นนักข่าวถามถึงแพลนแต่งงานของทั้งคู่โตโน่ตอบแบบชิวๆว่า เราทำหน้าที่ของตัวเองทำตามความฝันให้เต็มที่ถ้าวันหนึ่งมันใช่มันถึงเวลาก็ค่อยว่ากัน และที่พีคกว่านั้นคือเขายังแซวด้วยว่าถ้าเขาจะเซอร์ไพรส์ณิชาเธอจะตามเขาไม่ทันแน่นอน หัวเราะเบาๆส่วนณิชาเองงอก็ตอบแบบมั่นใจว่าเธอไม่กังวลอะไรเพราะทั้งคู่คุยกันทุกเรื่องและตอนนี้ยังไม่รีบร้อนเรื่องแต่งงานเลย เพราะทั้งคู่กำลังโฟกัสกับงานและความฝันของตัวเอง ลองนึกภาพตามผมสักนิดนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานที่เต็มไปด้วยแสงไฟและสายตาคุณของผู้คนโตโน่และณิชายืนเคียงข้างกันบนเวทียิ้มแย้มท่ามกลางแฟลชกล้องและเสียงกระซิบของแฟนคลับที่รอฟังทุกคำตอบของพวกเขาหยุดสั้นๆบรรยากาศในวันนั้นมันเหมือนละครฉากหนึ่งเลยครับทุกคนอยากรู้ว่าคู่รักคู่นี้ที่ดูลงตัวไปซะทุกอย่างจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์กันบ้าง แล้วคำถามที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงนักข่าวยิงคำถามตรงๆว่า plan แต่งงานของทั้งคู่ไปถึงไหนแล้ว เน้นเสียง โตโน่มองไปที่ณิชาด้วยรอยยิ้มเล็กๆก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่ผ่อนคลายแต่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจว่า เราทำหน้าที่ของตัวเองทำตามความฝันให้เต็มที่ถ้าวันหนึ่งมันใช่มันถึงเวลาก็ค่อยว่ากัน หยุดสั้นๆ คุณได้ยินความหมายในคำพูดนั้นไหมครับ มันไม่ใช่แค่คำตอบแบบผ่านๆ แต่มันเหมือนคำสัญญาที่บอกว่าเขาและณิชากำลังสร้างอนาคตในแบบที่ทั้งคู่เลือกเอง แต่ที่ทำให้แฟนๆต้องยิ้มกว้างคือตอนที่โตโน่แซวต่อ เขาบอกว่า ถ้าผมจะเซอร์ไพรส์ณิชานะเธอตามผมไม่ทันหรอก หัวเราะเบาๆ น้ำเสียงของเขามันเต็มไปด้วยความขี้เล่นแต่แววตานั้น ผมเชื่อว่ามันซ่อนความจริงใจไว้ไม่น้อยเลยครับณิชาที่นั่งข้างๆหัวเราะออกมาเบาๆราวกับรู้ว่าถ้าโตโน่ตั้งใจทำอะไรจริงๆเธออาจจะต้องยอมแพ้ให้กับความเซอร์ไพรส์นั้น แล้วเมื่อนักข่าวหันไปถามณิชาว่า กังวลไหมถ้าโตโน่จะขอแต่งงานแบบเหนือความคาดหมาย เธอตอบทันทีด้วยรอยยิ้มมั่นใจว่า ไม่กังวลค่ะเพราะว่า เราคุยกันทุกเรื่องหนูมั่นใจ เน้นเสียง ว้าว ประโยคนี้มันเหมือนกระจกสะท้อนความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลยนะครับ การที่ณิชาไม่ลังเลเลยสักนิดมันบอกเราว่าความไว้วางใจของพวกเขานั้นแข็งแกร่งแค่ไหน หยุดสั้นๆ คุณลองนึกดูสิครับการที่คู่รักสามารถยืนต่อหน้าสื่อ และพูดถึงความสัมพันธ์ได้อย่างเปิดเผยแบบนี้มันต้องใช้ทั้งความรักและความเข้าใจมากขนาดไหน แต่นักข่าวก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับ น้ำเสียงตื่นเต้น เขาถามต่อว่าถ้าโตโน่จะเซอร์ไพรส์จริงๆณิชาคิดว่าเซอร์ไพรส์ยากไหม โตโน่ถึงกับยิ้มเขินก่อนจะตอบว่า ผมว่าถ้าผมจะเซอร์ไพรส์เขาเขาตามผมไม่ทันหรอก หัวเราะ ส่วนณิชาก็หัวเราะตามแล้วบอกว่ามันไกลเกินคิดไม่ออกคิดไม่ทัน หยุดสั้นๆ ผมอยากให้คุณจินตนาการถึงโมเมนต์นี้เลยครับ ทั้งคู่หัวเราะด้วยกันแววตาที่มองกันมันเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่แฟนๆในงานนั้น ต้องรู้สึกว่าคู่นี้เขารักกันจริงๆนะ และที่สำคัญคือทั้งคู่ย้ำชัดเจนว่าตอนนี้พวกเขากำลังโฟกัสกับงานและความฝันของตัวเองโตโน่พูดถึงณิชาด้วยความเอ็นดูว่า ตั้งแต่ที่เรารู้จักณิชามาเราอยากเห็นเขามีความสุขครับ เน้นเสียง ประโยคนี้มันเหมือนคำบอกรักที่ไม่ต้องหวือหวาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจส่วนณิชาก็เสริมว่า ยังค่ะยังไม่ถึงเวลานั้น เราเพิ่งเริ่มทำอะไรหลายๆ อย่างในชีวิต หยุดสั้นๆ คุณรู้สึกไหมครับ ทั้งคู่ไม่ได้ปฏิเสธความรักแต่พวกเขาเลือกที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน ซึ่งในยุคนี้ผมว่าเป็นอะไรที่กล้าหาญมากๆ สิ่งที่ทำให้โมเมนต์นี้พิเศษยิ่งขึ้น คือการที่ทั้งคู่เผชิญหน้ากับคำถามที่กดดันจากสื่อ และสายตาของแฟนๆที่คาดหวังเรื่องแต่งงานแต่พวกเขากลับตอบด้วยความเป็นตัวเอง เน้นเสียง ไม่มีคำตอบที่ประดิษฐ์ ไม่มีคำสัญญาที่เกินจริงมันเหมือนเป็นการบอกว่า เราเป็นเราและเราจะเดินในเส้นทางของเรา คุณคิดว่าแบบนี้มันเจ๋งแค่ไหนครับ ถ้าคุณเป็นนักข่าวในวันนั้น คุณจะถามอะไรพวกเขาบ้าง ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยสิครับ มาถึงส่วนที่ผมอยากชวนทุกคนมาคิดตามกันครับจากบทสัมภาษณ์นี้ผมมองว่าโตโน่และณิชาแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งมากๆคุณลองนึกภาพตามนะครับการที่ทั้งคู่ถูกถามเรื่องส่วนตัวต่อหน้าสื่อแต่พวกเขายังตอบได้อย่างมั่นใจและเป็นธรรมชาติมันบ่งบอกถึงการสื่อสารที่ดีและความไว้วางใจที่ทั้งคู่มีให้กัน อีกอย่างที่น่าสนใจคือการที่ทั้งคู่เลือกที่จะโฟกัสกับความฝันของตัวเองแทนที่จะรีบร้อนไปแต่งงานตามที่สังคมคาดหวังเน้นเสียงในยุคนี้ที่ทุกคนถูกกดดันให้ต้องทำอะไรตามกรอบการที่ทั้งคู่กล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเองมันเป็นอะไรที่ผมว่าเจ๋งมากๆและมันทำให้ผมสงสัยว่าถ้าข่าวหรือเรื่องที่ทั้งคู่ห่างกันเป็นจริง มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปก็ได้บางทีมันอาจจะเป็นการให้พื้นที่กันและกันเพื่อเติบโตก็ได้คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับลองแชร์ความเห็นในคอมเมนต์นะ จากเรื่องของโตโน่และณิชาผมคิดว่ามีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ได้เยอะเลยนะครับข้อแรก เลยคือความสำคัญของการสื่อสารในความสัมพันธ์เน้นเสียงการที่ทั้งคู่คุยกันทุกเรื่องมันทำให้พวกเขาไม่ต้องกังวลหรือกลัวว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในทางที่ไม่ดีมันเหมือนเป็นหลักฐานของความสัมพันธ์ที่ดีเลย ข้อที่สองคือการให้ความสำคัญกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นความฝันหรือเป้าหมาย ในชีวิตโตโน่และณิชาแสดงให้เห็นว่าการที่เราจะรักใครสักคนได้ดีเราต้องรักตัวเอง และรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรก่อน และสุดท้ายผมอยากชวนทุกคนให้ลองมองคนดังด้วยความเข้าใจมากขึ้นหยุดสั้นๆ การที่โตโน่และณิชาต้องเจอกับข่าวลือหรือคำถามจากสื่อมันแสดงให้เห็นว่าชีวิตของคนดังไม่ได้ง่ายเลยการที่เราจะตัดสินใครจากข่าวลือลองชั่งใจสักนิดดีไหมครับ และนี่คือเรื่องราวของโตโน่และณิชาคู่รักที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเหมือนแสงสว่างในใจของใครหลายคนหยุดสั้นๆแต่ไม่ว่าวันนี้พวกเขาจะอยู่เคียงข้างกันหรือเลือกเดินในเส้นทางของตัวเองเรื่องราวนี้ก็ทำให้เราย้อนกลับมามองความรักความฝันและตัวเราเองในมุมใหม่ใช่ไหมครับเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงอบอุ่นผมหวังว่าวิดีโอนี้จะทิ้งอะไรดีๆไว้ในใจของทุกคนไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กล้าตามฝัน หรือความเข้าใจในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเน้นเสียง และที่ Tasanook24 เราจะยังคงพาคุณไปสำรวจเรื่องราวที่ทั้งสะกิดใจและ จุดประกายความคิดแบบนี้ต่อไป น้ำเสียงกระตือรือร้นถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจทีมงานกดแชร์ให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสเรื่องราวนี้และที่สำคัญกดติดตาม Tasanook24 พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ที่กำลังจะมาถึงหยุดสั้นๆลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องของโตโน่และณิชา หรือมีเรื่องราวไหนที่อยากให้ Tasanook24 หยิบมาพูดถึงบ้าง น้ำเสียงลากยาว ผมรออ่านอยู่นะครับ เอาล่ะไว้เจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้าที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวสุดพิเศษอีกแน่นอน สวัสดีครับ บอ